สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะมาตำบักถั่วกินข้าวเที่ยงครับผม ก็บ่เที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายกว่าแล้วครับผมพี่น้อง บ่าย 40 แล้วครับ เดี๋ยวตำบักถั่วกินกับทอดปลาแห้งครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็มาแซ่บๆนำกันกับบ่าวหมีนะครับผม ตำบักถั่วครับ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ บ่ค่อยสบายครับผม มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ตำบักถั่ว ตำถั่วฝักยาวนะครับพี่น้อง กับทอดปลาแห้งครับผม อยู่บ้านครับ มื้อนี้บ่ได้ไปทำงานครับ ตำถั่วกินข้าวเที่ยงครับผม แต่ว่าก็กายเที่ยงมาโดนแล้วล่ะครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อครับพี่น้องผม ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ